ยาที่ว่าถูกนะยาแต่ละอย่าง ยาแต่ละอย่าง เอาที่สินน่ะ อ่านว่าหมดเป็นกระสอบกระสอบแต่ละ
ตัด หมูซอบอกวิธีการหมดเลยครับ แต่ครั้นี้ <coughs> ประการสำคัญเขาเนี่ยคือเรื่องของการจัดการและก็บริหาร วันนี้นอกจากเดี๋ยวสักกำหนึ่งอาจารย์อภัยวันจะมาอู้ถึงเรื่องวิธีการดูแล นะครับ วิธีการ ตั้งแต่ปลูกเลยนะครับ ตั้งแต่การขึ้นแปลงเลย วางบนดินแล้วเอาดินพรวนปูนขึ้นมา เปิ้นจะสอนตั้งแต่คนที่ยังบ่เคยปลูก ไปจนถึงการดูแลทุกๆระยะนะครับ แล้ววันนี้ที่สำคัญมีตั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ที่มาปะกับพวกเขาหลายส่วนนะครับ จะมีถึงทาง ผอ.สำนัก 13 ที่ดูแลพื้นที่ในเขตป่าที่เขาอยู่เนี่ยเลยครับ เพราะว่าที่ห้องว่า ยังบ่มีเอกสารสิทธิ์เตื้อนะครับ แต่เขาก็ผ่อนคลายกฎเกณฑ์ต่างๆ พอสมควรนะครับ เพราะว่าแหมน้อยเนี่ย พื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็บอกว่าทางรัฐบาลนะ โดยพรรคเพื่อไทยก็ กำลังดูเรื่องของการจะออกกฎหมายที่จะออกโฉนดที่ดินที่อยู่อาศัยของเขานะ นั่นเป็นขั้นตอนหนึ่ง แต่ว่าการใช้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวก็จะมีทาง ตั้งสำนัก13มาพบปะกับพวกเขานะครับ แล้วก็จะมีตัง เกษตรจังหวัด ก็จะมาอู้ถึงเรื่องของ ที่จะมา คอยแนะนำนะครับ การดูแล สวนทุเรียนเขาเป็นระยะ บางอย่างเขาอาจจะขาดแคลนปัจจัยการผลิตปุ๋ยอาจจะบ่ตรงผมรู้นะปุ๋ยอาจจะบ่ตรง โดยที่ผมมีการกดราคาเขานะครับหรือว่าต้องการที่ระบบการแพ็คการทำอะไรอย่างก็แล้วแต่เนี่ย การลองอู้ก็เป็นพอเขาจะวางระบบคุณก็มาใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยผมก็จะวางกลไกต่างๆพวกนี้คือก็หมอนะครับ ส่วน ในส่วนของทางพื้นที่นะครับท่านนายกก็ดีท่านกำนันก็ดีเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าใจว่าจริงๆตอนนี้ สภาพของการที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยมันจะบ่เหมือนในอดีต สมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาของงบประมาณเนี่ยเขาขอได้แค่งบท้องถิ่น ก็คือแค่ท้องถิ่น นะครับ งบกระทรวงเนี่ยอยู่ส่วนกลางพุ่น บางทีตั้งงบประมาณบ่ตรงกับที่เขาอยากให้ได้ นะครับแต่ว่าตอนนี้นอกจากงบ เราด้านแรกเนี่ย งบจากวัด สมัยก่อนเนี่ย ที่เขางบว่า CEO เนี่ย งบที่ตั้งด้วยแผนจากวัดเนี่ย สมัยก่อนกรอบมีอยู่แค่ประมาณหมื่นกว่าล้าน แปลก็จะได้ประมาณสัก200 ถึง 300 ล้านแต่ว่าตอนนี้กรอบตัวนี้นะครับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ120,000 ล้าน นะครับซึ่งถือว่าเพิ่มอย่างหนักเลยและท้องถิ่นก็ขอได้ด้วยนะครับแต่ว่าจะต้องทำแผน เรื่องระบบน้ำฝ่ายชะลอน้ำนะครับปรึกษากับทางสำนัก13นะครับหรือว่า จะมีตากรมทรัพย์น้ำก็จะเขาสำรวจตรงไหนที่ต้องการจะเป็น สระน้ำก็อาจจะมีเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอะไรเนี่ยเขามาวางพื้นที่ เขาพร้อมๆกันนะครับข้อวิชาการนะครับช่วงเจ้าเนี่ยนะครับก็อยากจะทางส่วนราชการมาพักของเขาก่อน นะครับเขามีนโยบายอะไรช่วยเขาได้พอเราจะแก้ไขกันได้ที่กันได้ครับ เอาตอนนี้เจอเอา สำนัก13ก็ดอกอย่างมีอย่างใจได้ทุกเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจมาอยู่แปลอยู่แล้วยินดีต้อนรับครับเอาเล่ารายงานตัวแล้วครับ
พื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 แพร่นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนก็แล้วกัน ผมชื่อกรัณพลครับ แสงทอง นะครับ มันตัดได้ไหม นะครับ ถ้าตัดแล้วผิดไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง และสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 3ในเขตอุทยานแห่งชาติ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทำไมมันไปพัฒนาแหล่งน้ำไม่ได้ เพื่อจะใช้เป็นประโยชน์กับพี่น้อง ประชาชน เดี๋ยววันนี้เราจะมีคำตอบให้นะครับ3ข้อ สุดท้ายเมื่อผมคุยทั้ง3ข้อนี้แล้ว พี่น้องท่านใดนะครับ ผมจะตอบคำถามทุกคำถามให้ท่านสบายใจนะครับทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ ประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเอาข้อแรกก่อนเลยครับ โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนนะครับ หรือที่เรียกว่าโครงการปี 45 ให้ชะลอการจับกุมไว้ก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่อยู่อาศัยในเขตป่าก่อนปี 45 ทำกินได้ครับ นะครับ สามารถตกทอดไปยังลูกหลานได้ มีใครบ้างครับที่อาศัยอยู่ในเขตป่ายกมือหน่อยครับ โอ้ป่าไม้เราเห็นหน้าตาผมไหมครับ หน้าตาดุร้ายไหมครับ เอาใหม่ครับหน้าตาดุร้ายไหมครับ ไม่ใช่นะครับ วันนี้ป่าไม้เรา ยกมือค้างไว้หน่อยครับสูงๆครับ จะได้จำหน้าให้ได้นะครับ พึ่งครับ สิทธิของท่านคือ ท่านสามารถทำกินได้ แล้วต่อไปเรา จะไม่มีใครได้เลยเหรอฮะจริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย ตายชัด ผมรู้แล้วว่าผมต้องมาที่นี่ทำไม เดี๋ยวผมจะเร่งรัดเอาสมุดนี้ให้ท่านนะครับ ต่อมาล่ะ ใครอยู่ระหว่างปี 45 ถึงปี 57 บ้าง ระหว่างปี 4 คือมีหลายแปลงใช่ไหมพี่มีหลายแปลงใช่ไหมมีทั้งอยู่ก่อน 45 อยู่ระหว่าง 45 ถึง 57 ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อยู่ระหว่าง 45 มาก่อนปี 57 หลังปี 57 ไม่ได้นะครับ หลังปี 2557 บุกรุกใหม่ไม่ได้ แต่ใครอยู่ก่อนปี 57
ท่าน หน่วยราชการทุกท่านและ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เป็นปัญหานานมากก่อนที่ท่านจะมาเนาะในเรื่องคตช ถนน ทางการเกษตร เนาะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ๆแต่ดีใจนะที่ได้เนาะแต่ตอนนี้หน้าที่ของอบตนี้
ครับ
ทำกินได้ แต่ทำทางไม่ได้ให้ผมทำไงครับ ขออนุญาตครับ
ใจเย็นๆครับ ก็ผมบอกแล้วไงครับ เมื่อสักครู่ดีฮะดีตรงประเด็นตบมือให้หน่อยครับตบมือให้หน่อย ตบมือให้หน่อยครับขอบคุณมากพี่ คืออย่างนี้นะ ผมอ่ะ ก่อนอยู่แพร่
เรียนท่านสส.วรวัจน์ ครับที่เคารพและผอ.สำนักเขตครับ พอดีผมมีที่ดินอยู่ในป่าเขาเพราะว่าคนหลายๆคนก็รู้กันว่า อย่าเอารถแทรกเตอร์แมคโครเข้ามาขุดพันทัวอะไรทำสวนทุเรียนอะไรก็จะผิดนะครับ เพราะว่าป่าไม้เขาว่าเดี๋ยวไปจับนะประมาณนี้เลยไม่ได้ทำเลย ครับขอ อนุญาตครับ
ยืนก่อนครับยืนก่อน ถือว่าเป็นความคิดที่ดี นะครับแต่ว่าวันนี้ เรากำลังมีโครงการอยู่ นะครับของพี่นี่อยู่ในเขตป่าสงวนถูกต้องไหมครับ
ครับรอบๆจะเป็น ป่าไม้สักและป่าชุมชนครับแล้วก็ที่ผมอยู่ตรงกลางครับ
คราวนี้ต้องเช็คก่อนว่าที่ของพี่เป็นคทชหรือว่าอยู่ในเขตป่าชุมชนหรือเปล่า
คทชครับ
ถ้าคทชเนี่ยนะเดี๋ยวพี่รอสมุด นะครับรอสมุดคือเมื่อกี้เหมือนอย่างที่ผมนำเรียนแล้วไงถ้ารอสมุดนะรอสมุดออกปุ๊บเนี่ยทุกอย่างกระบวนการมันก็จะจบพี่ก็จะสามารถดำเนินการตามที่พี่พูดนั้นได้ซึ่งเดี๋ยว
เอาอยู่ตรงไหนนะเจ้าเนาะเดี๋ยวขออนุญาตวันนี้บ้านเฮาน่าจะคนเมืองทั้งหมดนะเจ้าเนาะขออนุญาตอู้กับเมืองนะเจ้าเอื้ออภิญญกุลนะเจ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่3จังหวัดแพร่นะเจ้า หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง อำเภอเด่นใจทุกท่านอาจจะโผล่อุตรดิตถ์มาตัวผ่องก็มีนะเนาะนะเจ้าก็ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะเจ้านี่ มีโอกาสที่ดีนะเจ้าตีทางท่านสส.วรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลนะเจ้าจัดประชุมเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนก็เลยได้โอกาสจับไม้ประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านของผู้ปลูกทุเรียนนะเจ้าจริงๆทุเรียนของจังหวัดแพร่เนี่ยเขาถือว่าเป็นไม้ผลเศรษฐกิจ ของจังหวัดแพร่เลยก็ได้นะเจ้าตีเป็นห้องว่าทำรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างสูงนะเจ้าปัจจุบันเนี้ย ถ้าถามเกษตรเนาะไปทางใดข้อมูลก็จะตีกันตลอดนะเพิ่นจะถามว่าเกษตร ตอนเนี้ย พื้นที่ข้อมูลการปลูกได้สูง3เท่าใน4 ปีนะเจ้าในส่วนทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเองเนี่ยนะเจ้าได้มีการโครงการส่งเสริมปลูกนะเจ้าตั้งแต่หนึ่งเกษตรกรรายเดิม ก็คือหมู่พ่อแม่พี่น้องที่นั่งในที่เนี้ยนะเจ้าเนาะ
ทางส่วนราชการเนี่ยสามารถจะผสมผ่านไปตาม กลุ่มไลน์ เพราะฉะนั้น
เข้าใจว่าสวนทุเรียนเนี่ย ครับในอำเภอเด่นใจนะครับมาต่ำกว่า 15,000 ไร่นะครับ 15,000 ว่า เดิมเนี่ยได้ลงทะเบียนไว้ในพื้นที่อื่นเนาะผมเข้าใจแบบนี้นะครับเพราะว่า เคยไปแอวที่ บ้านบ่อแก้วนะครับประธานชมรมแม่น้องกีคณิตเคยบอกนะครับทุเรียนมาต่ำกว่าหมื่นไร่นะครับทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็น หมอนทองเนาะหมอนทองนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ที่บ้านของพึ่ง
เพื่อ ช่วยในการผสม เกสรเพราะดอกทุเรียนนั้นเป็นดอกพับนะครับ ดอกทุเรียนเป็นดอกพับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเด่นใจเนี่ยเป็นแหล่งผลิตไม้กวาด การผลิตเป็นเนี่ยเป็นจ่อไว้ นะครับแล้วก็ พอถึงเวลาเนี่ยเราไปปักดอก นะครับไปปักดอกเพราะว่าการผสมเกสรเนี่ยมันจะผสมเกสรได้ดีช่วงประมาณทุ่มถึง3 ทุ่ม เพราะฉะนั้นดอกพอนเนี่ยแมลงมันจะ ผสมเกสรยาก มันก็จะทำให้แสดงอาทิตย์ถ้าเอาดอกไปกวาดเนี่ยนะครับ เขาอาจจะใจดีไปปัก เอาเกสรจากเต้าหนึ่งนะปัดมือมันติดนะหยอดไม่กวาดแล้วก็ไป ปัดดอกหนึ่งตัวอื่น อันเนี้ยคือตัวเกสรมัน ตัวเกสรตัวเมียมันอยู่นี้ เกสรตัวผู้คือออกแต่ดอกมันคว่ำมันก็จะไม่สามารถผสมเกสรได้บางคนปลูกทุเรียนมา จริงๆถ้าในใจมีเนี่ย ไม้กวาดนะไม้กวาดที่สำหรับ ที่เป็นดอกนะเป็นดอกอ่อนเนี่ยส่งขายคนโรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่านี่เป็นปัญหาของทุเรียนเลยถ้าเขาไปเอา เม็ดหมอนทองเนี่ยเอา
ท่านหัวหน้าส่วนต่างๆนะคะ เพื่อมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ โดยวันนี้ค่ะ เรานะคะจะมี
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
วันนี้นะคะ จะกลายเป็นเกษตรกรกำเงินล้านกันแล้วค่ะ และ
ข้างหลังนั้นนะเจ้าขยับเข้ามาข้างหน้าดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะจ๊ะแล้วเวลาคุยเสียงจะได้ไม่สะท้อนมากขยับนิดนึงได้ไหมคะเข้ามานั่งทุเรียนเลย เป็นแผ่นใหญ่ก่อนก็แล้วกัน ค่ะ พระเจ้าขออนุญาตนะคะเข้าสู่เรื่องของการพูดจากันอาจจะพูดภาษาเหนือปนภาษากลางบ้างแต่อย่างไรก็ตามนะเจ้าทำงานกับท่านสสวรวัฒน์มานานพอสมควรจนฟังภาษา ของจังหวัดแพร่ได้นะคะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตสวัสดีท่านสสสำหรับวันนี้ก็เจ้าต้องขออนุญาตนิดนึงว่ามาช้า ความสำคัญของอาชีพทางการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่เฮา คงรู้นะคะว่าวันนี้ที่หมู่เฮา แล้วก็จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ต่อเนื่องกับจังหวัดอุตรดิตถ์ หมู่เฮาหลายคนคงพอไม่เยอะนะทั้งนี้เนื่องมาจากว่าตลาดของคนกินนอกเหนือจากในประเทศแล้วเนี่ย ทุเรียนใน 4-5 ปีที่ผ่าน ปลายทางของคนกินที่เยอะที่สุด คือประเทศจีน แล้วก็ทุเรียนพันธุ์ที่ประเทศจีนรู้จักแล้วชอบสวนทุเรียนเลยปัจจุบันต้นก็ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วอย่างไรก็ตามก็เก็บเงินล้านกันไปละนะคะเพราะว่าจังหวะที่ต้นทุเรียนเริ่มออกลูกได้ค่อนข้างดีตามสภาพของต้น